สาย PE ตกปลา สาย PE ทับ 12 ดีอย่างไร นานาคนไหนที่สงสัยไหมครับ สาย PE ตกปลา Fish King นะครับ เป็นชื่อแบรนด์ของเขาถัด 12 นะครับ ถัด 12 เส้นนะครับ Premium High Technology นะครับ PE ทับ 12 เส้นกลมมาก เหนียวมาก สีไม่ตก ช่วยในการส่งเหยื่อได้ไกลนะครับ ข้อแตกต่างจากสาย PE ทั่วไปนะครับ เพิ่มแกนกลางของสาย PE มาถัดอีก 4 เส้นนะครับทำให้เส้นในการถัดแน่นขึ้น รับแรงดึงมากขึ้น เมื่อเส้นถัดนะครับ รวมกันนะครับทำให้เส้นเหนียวขึ้นทำให้เส้นสายกลม ลื่นไม่สาดมือ ส่งผลให้ตีไม่สะดุดช่วยในการส่งเหยื่อได้ไกลกว่าเดิม เป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อแตกต่างของสาย PE สาย PE ทับ 12 นะครับ ของแบรนด์ Fish King มีให้เลือกเลยนะครับ 5 เบอร์ 0.8 เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 นะครับ 0.8 เหมาะกับการตีปลาช่อนกระพงนะครับ เบอร์ 1 ก็เหมาะกับการจิกทะเล เบอร์ 2 ก็ตีสแคตนะครับ เบอร์ 3 ก็กระพงใหญ่ชะโดใหญ่นะครับ ตีจิกทะเลตีสแคตเลยนะครับ ส่วนเบอร์ 4 ก็ตกงานทะเลนะครับ งานหน้าดินจิกทะเลนะครับ ฝากด้วยนะครับ มุมตะกร้าซ้าย